สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับเอเต้นะครับไอศครีมสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นกันบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มี นมนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมกลูเตนจากแป้งสาลีบาเล่ไข่ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้ก็เลี่ยงนะจ๊ะมาครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแกะออกมาจ้านี่ครับข้างบนเขาก็จะมีนี้นะจ๊ะช้อนให้แต่พี่อันไม่ชอบนะพี่อันชอบช้อนนี้มากกว่านะครับมันกินง่ายกว่านะจ๊ะแกะออกมาปึ๊บนี่ นี่จ้ะ เฮ้ยกลิ่นสตรอเบอรี่หอมกลิ่นสตรอเบอรี่หอม เฮ้ยกินแล้วเป็นสตรอเบอรี่แบบชีสเค้กด้วยนะครับหอมมากจ้ะหอมมากจ้ะมาเดี๋ยวคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ น้ำเป็นสตรอเบอรี่ด้วย โอเคนะถือว่าใช้ได้นะ ก็ เฮ้ย ไอติมเนื้อข้าวเหนียวนะใช้ได้เลย นะครับ มือจ้าแล้วก็มี ก้อนให้มันแผ่นของเค้กด้วยนะครับเพราะเมื่อเป็นชีสเค้กเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรไอ้พวกแบบขนมปังมาด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ขนมปังสิขนมเค้กมาด้วยนะครับ แป้งของเค้กใช้ได้ แต่ พูดตรงนะ ไอติมเนื้อดี แป้งที่ใช้ใส่ในเค้ก ดีไหมก็ดีสตรอเบอรี่ รสชาติดีไหมก็ดี แต่ เพียงกินจนจะหมดแล้วนะจ๊ะสตรอเบอรี่น้อยอ่ะ ตรงนะ ไอตัวเนี้ย ดีทุกอย่าง เสียอย่างเดียวนะครับไอตรงที่เป็นแยมสตรอเบอรี่อ่ะมันน้อยไปหน่อยนะครับคือ ถ้าได้เยอะกว่านี้จะดีมากอ่ะเพราะว่าไอเนี่ย ถ้วยละ50 บาทนะ ไม่ได้ถ้วยละ10 บาท20 บาทนะครับอันนี้50 บาทดังนั้นเนี่ย พูดตรงนะครับอยากเข้าไปปรับปรุงนะครับก็คือเนี่ยสตรอเบอรี่กระจึงหนึ่งนะครับกับ50 บาท เพี้ยนมาก สำหรับพี่อันนะยังไม่ค่อยผ่าน ไอติมมาผ่าน ขนมเค้กก็ผ่านแต่สตรอเบอรี่อ่ะคุณอ่ะก็เกรดที่อยู่ถือว่าเกรดผ่านนะแต่ใส่มานิดเดียวอ่ะมันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนาะอันเนี้ยดูดินี่เห็นไหม ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะมันก็จะมีแบบสตรอเบอรี่แบบเห็นชัดกว่านี้ไงนี่มันสตรอเบอรี่น้อยไปหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยไอเนี่ยดีทุกอย่างนะครับ เนื้อเค้ก เฮ้ย เนื้อไอติม แป้งเค้กสตรอเบอรี่ดีทุกอย่าง ข้อเสียไอ้ตรงสตรอเบอรี่แหละนะครับ ให้มาน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้คราวหน้าให้เยอะกว่านี้ก็ดีนะครับ โอเคครับแล้วจบการดูคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ